และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ฝากเอาไว้ Over Top Up รับเติม Black Clover มีหลายราคาให้เลือกถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม Over Top Up ไปเติมกันได้เลยครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเพราะผมกัน ZealotsX นะครับ วันนี้อยู่กับ Black Clover M อัปเดตใหญ่ เรียกว่ากระแสตอบรับดีมากๆ คนทุกคนแบบว่าในกลุ่ม Facebook เนี่ยบอกว่าโอ้ทีมงานเนี่ยเยี่ยมมากเลย เอาสิ่งที่คนดูพูดไปรับฟังแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเกมต่อนะครับ ซึ่งก็ไปลองเข้าเกมกันดูตอนนี้ได้เลยนะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ย จะเห็นว่าก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนคงรู้ดีว่าเนื้อเรื่องใหม่นะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวโลกที่แปดมันก็จะใกล้เปิดแล้วล่ะแต่วันนี้มันไม่ได้มีอัปเดตแค่นั้นจริงๆวันนี้ผมตั้งใจจะมาเปิดโดโรทีแต่ว่า เกมก็อัปเดตอีก โอ้โห ดูดิครับ มีในส่วนของด่านกิจกรรมฉุกเฉินหนีออกจากการามัวเวิลด์ก็แจกของอีกเนี่ย แจกหน้าเสริม skill ถามว่าตอนเนี้ยนะ หน้าเสริม skill อะทุกคนผมว่าผมว่าทีมงานแจกเยอะมาก ได้เยอะมากไอ้หน้าเสริม skill อันเนี้ยคือเปิดหาการ์ดยากแต่ถ้าได้การ์ดมาเนี่ย ผมดูดูแล้ว โอ้ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเนี่ย แล้วทีนี้มันก็จะมีอ่าเดี๋ยวนะมีขายด้วยเนี่ย แล้วก็มีตั๋วขาย มีของขายจากไอกิจกรรมตะกี้นะครับ โอ้โห คือทีมงานก็เต็มที่เลยนะ แล้วก็เนี่ยซีซั่นสิบสองมา กิจกรรมมานะครับ นี่ก็ใช้ตั๋วไปแลกได้อีก และกิจกรรมของขวัญมอบของหวาน อันนี้ก็มีเพชรอีกนะครับ เนี่ย เพชร เพชรนะครับ โอ้โห เอ่อ พวกวัตถุดิบพวกนี้ก็เดี๋ยวเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ส่งของขวัญให้เพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ย ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วทำยังไงนะครับ ปลดล็อกเนื้อเรื่องบทสิบห้าแจกเพชรอีกปลดพลังงานเนียนเก่า real time อันนี้เป้าหมายใหม่ คือเนี่ยจอมเวทใหม่มาแล้วแต่โหมีอะไรทำเยอะจริงๆนะครับ หอคอยผู้พิชิต อ่ะเปิดมากิจกรรมหอคอยผู้พิชิตใช่ครับ ดู รออยู่ใช่ไหมกิจกรรมแนวๆนี้ รางวัลกี่ชั้นดูครับ โอ้โห ก็เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ที่อัพเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้คือหมายถึงว่าถ้าคุณผ่านชั้นนั้นๆแล้ว มันจะได้ของได้กรอบได้เนี่ย เครื่องประดับอะไรดู เครื่องประดับอะไรครับสร้อย attack สร้อยเลือดแหวนเลือดสร้อยโจมตีเวทชั้นสองร้อยคือถ้ายังบอกทีมงานยังไม่แจกอีกผมก็ ไม่รู้จะว่าไงดีนะ เพราะว่าดูดิของมันแจกเยอะมากจริงๆนะทุกคนแล้วก็มีอันดับด้วยนะว่าใครจบ อ่ ชั้นสองร้อยแล้วบ้างเห็นไหมมีอันดับมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ขิงกันด้วยซึ่งผมยังไม่ได้เล่นนะ ผมจะบอกว่ากิจกรรมแจกเยอะจริงๆนะครับอันนี้ยังไม่พอนะเมื่อกี้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่ท้าทายใช่ไหมท้าทายจำกัดเนี่ย World Boss เนี่ยศูนย์แลกเปลี่ยนก็มีของให้แลกอีกนะแล้วก็เนี่ยของรางวัลอีกแจกกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำการบ้านมาดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาเปิดในส่วนของโดโรธีให้ดูแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าผมผมมาทำคลิปอธิบายไปแล้วผมก็เลยมาพาอัปเดตผมทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าโดโรธีมันดียังไงนะครับแล้วเนี่ยด้วยสถานการณ์แบบนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดหาแค่เพียงคุณได้การ์ดมาใบหนึ่งเนี่ยก็คือจบละเพราะว่ามันแจกเรื่อยๆแจกเยอะนะครับกิจกรรมนู่นก็แจกนี่ก็แจกแลกของก็แจกนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยกิจกรรมแจกหน้าเสริมแกร่ง แล้วก็เดี๋ยวแจกตั๋วแจกอะไรอีกนะครับเพชรเพิร์ดแจกเนี่ยบัตรอัญเชิญผมยังทำไม่เสร็จเลยผมรีบมาอัดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าอืม มาก็มาเปิดโดโรธีก่อนอ่ามันจะมีตู้ในส่วนของปกติตู้ skill แล้วก็ตู้ rate up แต่ rate up เนี่ยจะได้แค่ skill ซึ่งตัวเนี่ยผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนแล้วว่าทำอะไรได้บ้างใช่ไหม ถามว่าอยากได้อะไรเวลาตอนนี้นะ ตัวนี้เป็น limited สำหรับบางคนที่ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัว limited น้องเนี่ยเป็นตัวใหม่เป็น debuffer สีแดงตัวเนี้ยผมจะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้มากเท่าไหร่เท่านั้นน่ะเพราะว่าผมชอบทีมแดงล้วนทุกคนดูคลิปผมมานานทุกคนจะรู้จะซัดเลยนะครับแบบ เปิดแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง มาถึงได้การ์ดเลยไหมอ่ะ <laughs> มาถึงได้การ์ดโดโรธีเลยโลกแห่งความฝันแล้วมีที่อัพการ์ดเยอะ ผมก็บอกเลยว่าผมเองก็สะสมไว้ตลอดเพราะฉะนั้นการ์ดผมไม่มีปัญหาจัดต่อได้การ์ดมาแล้วหนึ่งจัดต่อจัดรัวได้การ์ดมาแล้วเอาตัวมานะครับ จัดรัวจัดแบบไม่สนไม่สูตรไม่อะไรเว้นแต่มันจะไม่ได้เดี๋ยวนะนี่มาโดโรธีตัวหนึ่งการ์ดหนึ่งมาแล้วนะครับตัว limited อ่ะมาอีกไหมโดโรธีไม่ใช่เป็น charmy season สี่ charmy ผมดาวเต็มแล้วนะครับ ก็ไม่สนใจเปิดต่อนะตัวหนึ่งการ์ดหนึ่ง เสียดายหลุด rate ไปหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนี่ผมมีเท่าไหร่ผมก็เปิดเท่านั้นมาอีกไหมโอ้ย ออกง่ายดีแต่ว่าออกโอ้โหไปออก ไม่เป็นไรเห็นไหมหมดปุ๊บทุกคนไปทำ quest ไปทำ quest เนื้อเรื่องเดี๋ยวนี้เปิดอันนี้ก่อน ที่ผมบอกว่าปลดล็อกเนื้อเรื่อง ได้มาอีกหนึ่งคลิกสิบครั้งใช่ไหมเดี๋ยวไปทำกิจกรรมหนีฉุกเฉินได้มาอีกได้ตั๋วได้อะไรมาอีกเดี๋ยวผมยังเล่นไม่เสร็จเดี๋ยวต้องไปทำมาอีกแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆมากมายเพชรเพิร์ดเดี๋ยวมันก็ได้มาอีกเดี๋ยวผมจะกดได้อีกครั้งหนึ่งละแล้วก็เนี่ยไปเล่นซะกิจกรรม World บง World Boss แลกนู่นแลกนี่นี่ผมยังไม่ได้แลกอันนี้เลยเนี่ยยี่สิบใบ ถูกไหมครับ ศูนย์แลกเปลี่ยนนี่ผมแลกไปหมดแล้วแต่ว่าชิ้นส่วนจอมเวทนี่อีกสิบใบอัญเชิญใส่โอ้โหกดหมับเขาให้ดูอ่ะชิ้นส่วนจอมเวทนี้ไม่พอไม่เป็นไรไม่สนนะครับเนี่ยอย่าลืมซื้อของรายวันพวกนี้ผมกดอีกทีนึงเลยดูดิผมสูตรผมเข้าเกมมาไม่กดอะไรกดเปิดเลยครับได้การ์ดแล้วได้ตัวแล้วผมผมปั้นเลยผมปั้นน้องเลยอันนี้คือเงินไม่พอเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับก็ไม่รู้อัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับมีแจกอะไรบ้างไหมเดี๋ยวหน่วยให้นี่มาผมยังไม่ได้รับพวกนี้คือนี่เดี๋ยวมีเพชรอันนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวมีเพชรรายวันรับรายด้งรายได้ทุกคนไปรับให้หมดนะครับแล้วก็รายได้เนี่ยตอนเนี้ยดูนี่มันเปลี่ยนรางวัลรายได้เป็นอันนี้ด้วยเนี่ยเป็นโอกาส drop ของเลยผมได้มากี่กล่องไม่รู้เมื่อกี้นะคือแบบผมจะบอกว่าทีมงานเนี่ยอัปเกรดจริงๆนะทุกคนคือเขาพยายามเนี่ยเขาพยายามอัพอัปเกรดแบบว่าสิ่งต่างๆให้ทุกคนเนี่ยมากที่สุดละให้สายฟรีสายเติมน้อยเติมกลางอยู่ร่วมกันได้เนี่ยดูดิผมก็เปิดไปอันนี้พวกนี้คือได้มาจากนู่นนี่นั่นปลุกเสกตำนงตำนานผมเชื่อว่าทุกคนน่ะก็คงจะสัมผัสได้ว่าทีมงานก็พยายามแล้วเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยดูดิแจกอะไรมาก็ไม่รู้ผมยังไม่ได้เปิดอีกเต็มเลยคือผมก็เล่นกิจกรรมให้มันครบๆเหมือนทุกคนนี่แหละเนี่ยผมทำเนี่ยผมก็บางทีผมยังไม่ได้มาเปิดเลยกล่องอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลยทีมงานก็แจกให้เรามาเล่นได้ถ้าทุกคนไม่มั่วซั่วเปิดทุกตัวนึกออกไหมเปิดแบบว่าเปิดทุกตัวเปิดจนแบบเออไม่บั้นมันหมดไม่สนลูกใครอ่ะอันนั้นอ่ะก็เนี่ยดูดิถิ่นยกระดับผมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเหลือๆอยู่แล้วนะครับกิจกรรมตีกิวก็ปรับให้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าโดโรทีเนี่ยทุกคนทำดีๆทุกคนก็เปิดได้ limited จริงแต่เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็อัพไหนดูสิเดี๋ยวมันก็อัพได้เต็มหมดแล้วตอนนี้ถามว่าอัพได้ง่ายไหมง่ายนะครับแต่คือการ์ดมันหายากนะผมได้การ์ดมาผมดีใจอยู่นะเออเพราะว่าการ์ดมันหายากแต่เดี๋ยวผมเปิดหมดเลยอืมผมเปิดหมดต้องไปวิเคราะห์ comp ก่อนนะครับว่ามันตึงแค่ไหนยกระดับนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาเลื่อนขั้นกันก่อนเนี่ยดูเด็คือถ้าทำคอนเทนต์ครบยังไงก็เหลือๆเนี่ยยังไงก็เหลือๆน้องโดโรทีไปเดี๋ยวผมค่อยมาอัพดีกว่าเสียเวลาทุกคนก็ไปดูคลิปได้ว่าน้องทำอะไรได้บ้างแล้วเดี๋ยวเจอกันว่าทีมแดงล้วนจะเป็นยังไงใครที่เจอผมในเกมก็ทักทายกันได้หมายถึงว่าคอมเมนต์คุยกันได้ว่าน้องเอาไปเล่นอะไรเล่นทีมไหนแล้วก็ได้ปั้นโดโรทีกันหรือเปล่าผ่านชั้นอะไรไม่ได้ไหมก็แต่จริงๆถ้าใครเป็นผู้เล่นที่เล่นมาตั้งแต่ day one เหมือนผมเนี่ยไอ้สองร้อยชั้นน่ะไม่ยากหรอกผมเชื่อว่าทุกคนผ่านได้อืมต่อให้ใครมีแค่แอสตาม่วงก็ได้นะครับมันชิลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมดีใจมากที่ทีมงานเนี่ยปรับปรุงแล้วก็อัปเดตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยแล้วก็ผมเองก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเช่นกันรวมถึงคนดูทุกคนด้วยฝาก subscribe แล้วเม้นคุยกันได้เจอกันครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日か。